บ้านของอดีตสามีอย่างแอ๊ว อำภา หลบชีวิตอยู่ต่างจังหวัดค่ะก้าวเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีค่ะนางเอกรุ่นใหญ่อย่างคุณแอ๊ว อำภา ซึ่งเธอเองยังมีผลงานละครให้ติดตามอย่างมากมายนะคะเจ้าตัวมักจะได้รับบทบาทที่โดดเด่นอยู่เลยล่ะค่ะกับล่าสุดนี้เราจะพาทุกท่านไปชมชีวิตคู่ค่ะซึ่งเจ้าตัวเองก็คือได้หย่าร้างกันไปนะคะจากวีรยุทธ์เนี่ยออกจากวงการบันเทิงไปเขาก็แต่งงานกับคนนอกวงการมีบุตรด้วยกันสามคนและหันไปทำเป็นกิจการเครื่องปั้นดินเผาส่วนตัวที่อ่างทองรวมทั้งเล่นการเมืองท้องถิ่นเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดสี่สมัยส่วนประวัติอัมพานั้นนะคะก็ต้องบอกว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ก้าวเข้าสู่วงการและมีผลงานให้ติดตามกันอย่างมากมายระดับคุณภาพทั้งนั้นเลยเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ